สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับเรามาฝึกอ่านกันต่อนะครับ พร้อมนะครับ ปออีปี ปีไม้เอกปี ปีไม้โทปี้ ปีไม้ตรีปี ปีไม้จัตวาปี ปีปี่ปี้ปีปี โจเป่าปี่ไพเราะ เห็นไหมครับ ปี่ก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับ ปอเอาเปา เปาไม้เอกเป่า เปาไม้โทเป้า เปาไม้ตรีเป๊า เปาไม้จัตวาเป๋า เปาเป่าเป้าเป๊าเป๋า เรามาปาเป้าเถอะ ปอแอแป แปไม้เอกแป แปไม้โทแป้ แปไม้ตรีแป๊ แปไม้จัตวาแป๋ แปแป่แป้แป๊แป๋ ตาดีมีมือแป ออีอี อีไม้เอกอี อีไม้โทอี้ อีไม้ตรีอี อีไม้จัตวาอี อีอี่อี้อีอี เอาเก้าอี้มาสี่ตัว ออูอู อูไม้เอกอู อูไม้โทอู้ อูไม้ตรีอู อูไม้จัตวาอู อูอูอู้อูอู แป๊ะอู เอาอู่มา อเอาเอา เอาไม้เอกเอา เอาไม้โทเอ้า เอาไม้ตรีเอา เอาไม้จัตวาเอา เอาเอาเอ้าเอาเอา เอากะปิมาสิ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ